เอ๋ มิราร้องไห้โฮสะเทือนใจไม่มีหน้าที่การงานพอเลี้ยงดูลูกขอบคุณอาจารย์ประจักษ์ชัย ยื่นมือช่วยพลิกชีวิตฟ้าหลังฝน จากกรณีที่นักร้องลูกทุ่งชื่อดังอย่างกระต่ายพรรณนิภา และผู้จัดการส่วนตัวอย่างไพบูลย์แสงเดือนได้ออกมาตั้งโต๊ะแถลงว่าทั้งคู่มีลูกด้วยกันจริง และในเวลาต่อมาประจักษ์ชัยไหทองคำนั้นก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว หลังถูกทีมข่าวหลายสำนักติดต่อไปถามเรื่องความสัมพันธ์ของครูไพบูลย์กับกระต่ายพรรณนิภา ซึ่งงานนี้ประจักษ์ชัยก็ไม่หาเหาใส่หัว ปรมผู้จัดการกระต่ายพรรณนิภาสานสัมพันธ์ และในเวลาต่อมาทางด้านประจักษ์ชัยนั้นก็ได้ออกมาโปรโมทผลงานใหม่ของเอ๋ มิรา หลังเคยเอ่ยปากไม่ช่วยข่าวเช้ากระต่ายพรรณนิภาไพบูลย์โดยอาจารย์ประจักษ์ชัยนั้นก็ได้เอ็นดูในความสามารถและความเป็นเด็กใส่ซื่อของเธอ ประจักษ์ชัยไหทองคำจึงได้จับมือร่วมกับค่ายเพลงยักษ์ใหญ่จับปั้นเป็นนางเอก MV ซึ่งก็นับว่าประสบความสำเร็จเมื่อผลงานแรกของเธอในช่อง YouTube ปล่อยออกมาเพียงไม่ถึงข้ามคืนก็ทะลุ1ล้านวิวไปแล้ว ล่าสุดก็มีชาวเน็ตต่างเข้ามาให้กำลังใจอย่างมากมายเมื่อเอ๋ มิราร้องไห้โฮขอบคุณอาจารย์ประจักษ์ชัย ยื่นมือช่วยพลิกชีวิต หวังอนาคตมีโอกาสเลี้ยงดูลูกเอง โดยสาวเอ๋ มิรานั้นก็ได้เปิดใจกับสำนักงานข่าวชื่อดัง ถึงชีวิตฟ้าหลังฝนที่ปัจจุบันมีงานรีวิวและผลงานยาวเหยียด เธอนั้นจึงได้กล่าวว่าขอบคุณอาจารย์ประจักษ์ชัยที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือและทำให้มีวันนี้ ตนเองไม่ได้คิดที่จะอยากโด่งดัง แต่อย่างน้อยหนูก็จะมีตังค์วันหนึ่งหวังว่าถ้ามีโอกาสอยากเอาลูกมาเลี้ยงเอง หนูหวังตลอด เพราะหนูเลี้ยงลูกมาเองตลอด เวลาเจอลูกลูกก็จะพูดตลอดว่าแม่เอ๋เดี๋ยวสายแนนโตขึ้น แม่เอ๋จะมาอยู่กับสายแนนเด้อ เอ๋ก็ตอบว่าครับเดี๋ยวแม่เอ๋ไปอยู่ด้วย อย่างที่ลูกมาหาล่าสุด ลูกก็บอกว่าแม่เอ๋ลูกขอกอดได้บ่จากนั้นเอ๋ มิราขนาดให้สัมภาษณ์ก็ร้องไห้โฮขึ้นมา และกล่าวต่อว่ามันสะเทือนใจนะคะ คือหนูไม่มีหน้าที่การงานพอที่จะเลี้ยงดูเขา คือถ้าเขาอยู่กับฝั่งนั้น ลูกก็จะดีกว่าอยู่กับเอ๋ค่ะ ตอนนี้พอมีงานแล้วหนูก็ขอบคุณอาจารย์ประจักษ์ชัยมากๆ อย่างน้อยหนูก็มีความหวังว่าหนูจะได้มีกำลังในการเลี้ยงลูกของหนูค่ะ